สวัสดีครับ ต่อมานะครับ เป็นหัวข้อที่ เก้า นะครับ แล้วก็หัวข้อที่ สิบ นะครับ หัวข้อที่ เก้า นะครับ โจทย์บอกให้เราทำให้สัญญาณ clock นะครับ มีความถี่มากกว่าสัญญาณ Sclk นะครับ ถึง สิบ เท่านะครับ แล้วก็หัวข้อที่ สิบ คือให้ส่งข้อมูล เอ่อ MOSI นะครับ ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ให้ดูผลการทดสอบนะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับ insert node ให้เรียบร้อยครับ ขออนุญาตจัดสักครู่นะครับ เป็น โอเคนะครับ ก็ต่อจากนี้ก็จะให้ clock นะครับ สัญญาณเป็น ศูนย์จุดห้า นะ โอเคครับ ส่วน ซี เอส นะครับ ก็ยังคงเป็น หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับ ส่วน เอส ซี เค นะครับ ก็จะกลายเป็น สองจุดห้า นะครับ เอ่อ ขออภัยครับ เป็น ห้า นะครับ ทำให้ความถี่ของ clock นั้นมีความถี่มากกว่า เอส ซี เค ถึง สิบ เท่านะครับ ต่อมานะผมจะทำตามเงื่อนไขของโจทย์หัวข้อที่ สิบ นะครับ คือการใส่รหัสให้การใส่ข้อมูล MOSI ให้ถูกต้องแล้วก็ดูผลลัพธ์นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่เป็น หนึ่ง นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ขออภัยครับ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ ครับ เป็นดิจิตเจ็ดตัวท้ายของผมนะครับ ที่ถูกต้องนะครับผม โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาซิมกันเลยนะครับ โอเคครับ ผลที่ออกมาก็คือ ผลที่ออกมาก็คือเป็นเป็นตาม state diagram ของผมเลยนะครับ ที่วาดเอาไว้เลยนะครับ คือในตอนที่ ซี เอส ยังเป็นศูนย์นะครับ ก็ยังอยู่ที่ state หนึ่งนะครับ พอถึง ซี เอส เริ่มเป็นหนึ่งนะครับ state สองก็เริ่มเข้ามานะครับ แล้วก็จนกระทั่ง เอส ซี เค ขาขึ้นขาที่หนึ่งนะครับ ก็จะเริ่มอ่าน เอ่อ ไอ ดี ตัวแรกนะครับ เมื่อ ไอ ดี ถูกต้องนะครับ ก็ยังก็จะไปยัง state ที่สี่นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง state ที่ สิบห้า นะครับ เป็น ไอ ดี ตัวสุดท้ายของผมนะครับ ทำให้ detect ของเรานั้นฮะ เอ่อเกิด square wave ขึ้นมานะครับ เหมือนใน state diagram ตรงนี้เลยครับ เกิด square wave ขึ้นมานะครับ จนกระทั่งนะฮะ ซี เอส ของเราอะกลายเป็นศูนย์นะครับทำให้ state ที่ สิบหก ไปยัน state ที่ สิบแปด นะครับ แล้ว state ที่ สิบเจ็ด ก็ไปยัง state ที่ สิบเก้า นะครับทำให้เกิด square wave อีกรอบนะฮะ และเกิดไปจนกว่าจะถึง จนกว่าจะเจอ ซี เอส ที่เป็น หนึ่ง อีกครั้งนะครับ เหมือนใน state diagram ของเรานะครับ และเมื่อเจอ หนึ่ง เมื่อไหร่นะ ให้ย้อนกลับไปยัง state ที่ สอง นะครับ เพื่อ เพื่อที่จะรับข้อมูลชุดใหม่นะครับผมเอ่อขออภัยครับ เพื่อที่จะรับสัญญาณรหัสนักศึกษาชุดใหม่นะครับผม โอเคครับ แต่สังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเพิ่มความถี่ของ clock นะครับทำให้ square wave ของเราเนี่ยมีจำนวนที่ถี่มากยิ่งขึ้นนะครับ เหตุผลที่เป็นอย่างนี้นะเกิดจาก D flip flop ของเรานะครับ จะทำงานตามขาขึ้นของ clock นะครับทำให้ยิ่งขาขึ้นของ clock นั้นมีจำนวนมากเท่าไหร่ทำให้ detect นั้นออกมาจำนวนเยอะเท่านั้นนะครับทำให้นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ square wave ของเรานั้นดูมากขึ้นนั่นเองครับผม โอเคครับสำหรับหัวข้อ เก้า และ สิบ นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณเรียขอบคุณที่รับฟังนะครับ ขอบคุณครับ